รักของคนเมืองพุมเรียงซึ่งมีตั้งแต่อดีตครับผม
อันนี้คือเป็นตอนที่รบในสมัยไหนนะสมัย
สงครามเก้าทัพ
สงครามเก้าทัพนะ
แต่ว่าถ้าตรงนี้ถ้าเป็นเป็นป้อมทำเป็นป้อมเพราะว่าด้านหน้าก็คือนอกเมืองก็ว่านอกค่ายนอกค่ายแต่ว่าชาวบ้านเรียกนอกค่ายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ของนี้ก็ในเมืองที่ว่าในเมืองในค่ายครับผม
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
คนเดียวเหรอ
ซ่องซ่องซ่อง
บอกอะไรนะบอกอะไร
บอกอะไรบอกอะไร
มามา
คือมันอยากเปิดไปถึงไหนอ่ะ เปิดไปที่ไหน มีสองคนพี่น้อง เนี่ยว่าเป็นไว้จะไปไว้เป็นหนึ่งเดียวในใน
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะมาถ่ายมามาถ่ายตรงนี้ค่ะ
นั่นสอนเกสร
เขาเรียกอะไรนะลาย
อะไรได้ชุดสี
ลายล่าง
แต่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 นี่เขาอะไรที่เราเขาตามไปนี่
อ๋อตามไม่เร็ว
ตามตามมันเบอร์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 โทร
เบอร์โทรเข้าที่นู้นไหมครับ
กันป้ายบ้านเกิดท่านพุทธทาสก่อน
บ้านเก่าพุทธทาสอ๋อครับ บ้านเก่าท่านพุทธทาส
ค่ะเราอยากให้ท่านนี่ขนมบอกอะไรเนี่ย จ้า เขาเรียกนมอะไรคะนมบอกค่ะนมกระบอกนะคะนี่ขนมกระบอก
บอกเอาบอกเอา
บอกต่อบอกต่อนะคะท่านต้องมาทานที่นี่ค่ะ
ครับ บอกมาที่พุมเรียงอย่างเดียวครับผม
ต้อง
มีร่องรอยครับ ที่น้อง
เที่ยววันเดียวเที่ยวไชยาแต่แรกอ่า เล็กเต้เล็กเต้เล็ก
เด็กเด็ก
ไปทำ
เด็ก
ค่ะวันนี้พอดีเมื่อคืนเรามีโอกาสนอนที่ไชยานะคะ เรามาดูเมลอนตั้งแต่เมื่อวานอร่อยที่สุด ติดระดับประเทศไทยนะคะ เช้านี้ค่ะ เรามาเที่ยวชุมชนของพุมเรียงพุมเรียงนี่เป็นเมืองเก่านะคะ ถ้าท่านได้ศึกษาดูในสมัยอดีตเนี่ยโอ้โหแบบเป็นอะไรที่เป็นเมืองท่าที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะนั่นมีร่องรอย วันนี้เรามานั่งบ้านเก่านะคะ บ้านนี้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าปีหนึ่งร้อยเก้าปีนะคะ เรามาทานขนมของพุมเรียงที่อร่อยๆไม่ว่าจะเป็นขนม บอกต่อนะคะ ซึ่งมีทานที่นี่ที่เดียวค่ะ ท่านมาแล้วต้องมานั่งทานที่นี่นะคะ อีกอย่างก็คือเป็นขนมของ จากใจนะคะจากใจของชาวพุมเรียงนะคะแล้วมาที่นี่เราได้เห็นร่องรอยของห้องน้ำนะคะซึ่งไม่มีแล้วค่ะที่นี่เราเรายังเก็บไว้ให้ดูนะคะว่าเป็นห้องน้ำในอดีตเนี่ยเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยรู้จักเลยท่านมาที่นี่ท่านได้เห็นขนมได้เห็นบ้าน ของตระกูลศรียาภัยนะคะแล้วก็รวมถึงสถานที่ของท่านพุทธทาสนะคะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ลืมไม่ได้เลยค่ะ วันเดียวเที่ยวไชยา วันเดียวเจียวไชยาเตเล็กค่ะ
อืม
มาเลยนะคะรออยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะคะบ้านร้อยกว่าปีดรนาที
ครับ
กำลัง ขึ้นไปชั้นเหลาเต็งค่ะจันบนจันบนก็เรียกว่าจันบน
ระวัง
ลอยว่าปีมันชันสักนิดนะคะต้อง ใครก็เรียกว่า พละกำลังตั้งเม็ดให้ เดินเร็วจะเลื่อนลงเรื่องแล้วก็
เมื่อก่อนต้องฝึกฝึก
อ้ออ่า
ฝึกตัวแน่รู้จักก้มหัว
โอ้ สุดยอด
อันนี้
สุด
เลยนะ
คุณทวด
ยอดเลย
คุณทวดน้องของพระยาวจีเจ้าเมืองชยา
อ๋อ
โอ้ นี่อ๋อเป็นน้องน้องเจ้าเจ้าเจ้าเมืองไชยาเนาะ
จ้ะแล้วก็นี่ลูกสาวคุณทวด
ยังเก็บไว้เนี่ยเรียกว่ายังเก็บไว้ใช่ไหมคะ
จ้ะและเนี่ยเตียงเตียงพระยาวจี
โอ้เจ้าเมืองเจ้าเมือง
บ้านที่โน้นเขารื้อแล้วเลยเอามาไว้ที่นี่หลังหนึ่ง
ไปทางไหนไปไหน
ไว้ที่หลังหนึ่งอยู่เกาะมาหลังหนึ่ง
โอ้ที่เกาะพะงันก็มีเหรอคะ
จ้ะ
แล้วที่เกาะพะงันก็มีให้เที่ยวไหมคะมาให้ดูไหมให้ชมไหม
มีมีแต่เขายังไม่ได้จัดแบบนี้เลย
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยววันสงกรานต์พี่เป้อยู่พะงันเดี๋ยวพี่เป้จะไปตามรอยท่านให้เบอร์หน่อยว่าไปไปดูที่ไหนที่พะงันนะ
จ้ะจ้ะจ้ะเดี๋ยวจะขอน้องไว้
เดี๋ยวยังไงเล็กขอเบอร์น้อง
มีตรงนี้
ท่านตกจส่งเบอร์ให้พี่
ได้ครับได้ครับ
ช่างได้ ปล่อยปูม้าแม่ปูได้เดือนละร้อยตัวจะมีลูกม้าลูกปูม้าเพิ่มขึ้นศูนย์จุดหนึ่ง
ตอนปรุงปุ๊บเนี่ยพัฒนาเป็นสีเหลืองก่อนนี่คือสีเหลืองแล้วก็มาพัฒนา
อ๋อสีสีเหลืองนี่คือเป็นเป็นเริ่มเริ่มแรก
เริ่มแรกเริ่มแรก ครับผมพัฒนาสีเหลืองแล้วก็สีเข้มมาเรื่อยๆแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมัน
อ่า
ที่ใช้แล้วก็จะประมาณสีเทาเพราะสีเทาเนี่ยมันเรียกว่าความอัตรารอดมันสูง
โอ้แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเราจะเห็นเฉพาะสีเหลืองเนาะจะจะเห็นที่เรา
ครับ ครับผมเพราะสีพวกนี้มันเจอปุ๊บมันก็ละลายภายภายในหนึ่งวัน
ใช่ อ๋อ
เนี่ยที่เจอส่วนมากจะเป็นสีเหลือง
อ๋อ
แต่นี่กิจกรรมที่เราเราเดินทางมา ว่าชุมชนเราจัดการอย่างไรโดยผ่าน นักเรียนทุกร่าง
สี่เก้า
ครับผมเนี่ยตั้งแต่ที่เก้า เกิดจากการวางมีการวางแนวเขตเพื่อให้ ปูม้าในเวลาเราปล่อยจะมีพื้นที่อยู่ มันกับบ้านถ้ามันมีบ้านอยู่มันก็มีความ
ไม่
แล้วก็ขอขอเชิญชวนครับเราจะไม่บริโภคแม่ปูไข่ฝา
โอเค
ใช่ค่ะแม่ปูอย่างนี้เราจะไม่บริโภคนะคะรณรงค์นะ
เราไม่บริโภคก็ไม่บริโภครณรงค์
เห็นปูนี้เมื่อไหร่หาวิธีไปปล่อยค่ะแล้วก็ต้องบอกด้วยว่า เราไม่ทานไม่กินไม่ทานไม่กิน
แม่ปู ครับผมจับร้อยปล่อยล้านครับผม
ปู จับร้อยปล่อยล้านค่ะ
ครับผม
ช่วยกันรณรงค์นะคะบ๊ายบายขอให้ดี
โอเค บายบาย โอเค เอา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  bye bye เรือหน่อย bye bye เรือหน่อย เออโอเค
มาปล่อยปูมาปล่อยมาปล่อยปูมาปล่อยปู มาปูใช้กันนะอย่าจับนะ
<laughs>